สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรวมความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกนะ และย้ำอีกครั้งนะคะว่า อ่า นี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป อาจจะตรงไม่ตรง หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เข้ามารับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างนึงก็ได้ ไม่อยากให้มาอินหรือมาเครียดกับมันเยอะนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ สิบดาบ หกไม้ Judgment สามไม้ The Tower เด็กถือดาบ แอนมองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่ ตัวคุณกำลังจะดีขึ้น กำลังจะคิดตกหรือว่ากำลังจะเริ่มที่จะ อยู่ได้ด้วยตนเอง หรือเริ่มที่จะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมันถึงจบลงแบบนั้น ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ได้ใช้เวลาทบทวนความวุ่นวายนะคะ ได้ใช้เวลาในการที่จะ อ่า ยังไงอะ คิดวิเคราะห์ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันมีเหตุปัจจัยที่มาที่ไปแบบไหน นะคะ เป็นช่วงที่แอนมองว่าคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหามากขึ้น เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกับปัญหานี้นะคะ รู้สึกว่ายังไงก็คงจะผ่านมันไปไม่ได้ แต่ณช่วงนี้แอนมองว่าคุณนิ่งขึ้นนะ แล้วตัวคุณน่ะเริ่มที่จะเหมือนกับเติบโตขึ้นจากปัญหานี้อะค่ะ เมื่อก่อนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะร้องไห้ฟูมฟายตีโพยตีพายใดๆก็ตามแต่ แต่ณตอนนี้คือดูว่า รู้ว่าจากจากที่เห็นคือรู้สึกว่าคุณนิ่งขึ้น คุณมีสติแล้วคุณเข้าใจยอมรับมากขึ้นนะคะ โอเค เห็นแบบนี้ก็ดีใจว่าคุณแบบออกจากพันธนาการเก่าๆนะ หรือว่า เลิกที่จะย้ำอยู่กับย่ำอยู่กับความเจ็บปวด หรือย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งที่คุณสูญเสียหรืออยู่กับความรักที่มันจบไปแล้ว ตอนนี้ทำความเข้าใจได้แล้วล่ะว่าเข้มแข็งขึ้น แล้วก็รู้ว่าโอเคจบจบแล้วก็จบนะคะ ถึงเวลาละที่จะต้องก้าวต่อไปนะคะ หลังจากที่ ฟาดฟันกับตัวเองในใจมานานนะคะ เดี๋ยวอยากรัก เดี๋ยวอยากลืมนะคะ ขอดูคนคนนั้นหน่อยเถอะ แล้วคนคนนั้นที่ชาวกันย์เพิ่งหันหลังเดินจากมาหรือความสัมพันธ์เก่าที่มันเพิ่งจบไปอ่ะ เป็นยังไงตอนนี้คนคนนี้ คิงถ้วยเหรอ เอ้า กลายเป็นว่าพอคุณกำลังจะ พอคุณกำลังจะ move on แล้วว่า เขากลับเพิ่งรู้ตัวนะเนี่ย กลายเป็นว่าพอคุณตัดสินใจที่จะพอคุณเริ่มดีขึ้นมันเหมือนระหว่างคุณกับเขาสวนทางกัน ในระหว่างที่ตอนนั้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแย่ ตัวเขาอาจจะอ่าโอเคยอมรับได้ แต่ณเวลานี้พอคุณเริ่มดีขึ้นหรือณเวลานี้คุณกำลังรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันถึงเวลาที่จะจบ คุณก็พร้อมที่จะจบ ตัวเขากลับเริ่มรู้สึกว่า ยังไม่อยากที่จะเสียคุณไปอ่ะ ยังอยากจะมีคุณเอาไว้ในชีวิต รู้สึกว่าคุณคือคนที่เหมาะสมกับเขา คือคนที่ที่โอเคกับเขา แล้ววันนั้นเขาไม่น่าพูดแบบนั้นกับคุณ หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่น่าพูดไม่ดีกับคุณ หรือพูดแย่ๆกับคุณเลยแบบนี้ค่ะ อ่ะแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเนี่ย โอ้ my god อันว่าเขาอันว่านะตอนนี้เนี่ยนะคะ ตัวเขาอะกำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง อาจจะเริ่มต้นจากการที่ส่งข้อความมาหาคุณ หรือว่าจะมีการขอเจอ หรือว่าจะมีการแพลนที่จะเดินทางมาหานะคะ เพื่อที่จะได้พูดคุยได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจ ณ ตอนนี้เนี่ยนะคะ อันว่าความรู้สึกของเขาอ่ะ มัน มันยังไม่หมด มันยังไม่ได้แบบ คือณเวลานั้นเรื่องราวของคุณจบลงไปนะคะ แต่ว่าโอเค พอถึงตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาอาจจะไปแบบผิดเวอะนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ใช่แล้วว่ะ อย่างเงี้ย อยากจะยูเทิร์น แล้วมันจะเป็นยังไงอีก โอเค แอนมองว่านะตอนนี้นะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกตัวเองช้าพอสมควร แล้วก็เสียดายคุณในระดับหนึ่งเลยค่ะ และอาจจะมีการได้วนเวียนกลับมา หรือว่าใช้ทริคใช้เทคนิคในการที่จะเดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก เพื่อที่จะยื้อคุณเอาไว้และไม่ให้คุณไปนะคะ ถามว่าแล้วเขารู้สึกอะไรไหมกับที่ผ่านมา แอนมองว่าคนคนนี้เขารู้สึกมันมีความเสียใจ มันมีความเสียดาย มันมีความรู้สึกผิดอยู่ในนั้น มันเหมือนกับมันมีคำพูดบางคำที่เขาพูดกับคุณ หรือเขาอาจจะตัดพูดตัดเยื่อใยกับคุณ ตัดรอนคุณ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่น่าทำแบบนั้น อะไรแบบนี้นะคะ แอนรู้สึกว่าเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคือก็ยังมีทรงอยู่แหละ ก็จะมาง้อนั่นแหละ แต่ว่าดูแล้วก็จะยังมีทรงอยู่ ใครที่เป็นคู่รักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน หรือว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะมีแพลนเดินทางมาหากัน เพราะว่าณเวลานี้เขาเสียดายคุณมากจริงๆนะ และเขาต้องการที่จะดึงคุณกลับเข้าไป แต่ว่าโอเค ตัวคุณนะตอนนี้เขาสัมผัสได้ว่าคุณเองก็มีกำแพงกับเขา หรือคุณสองคนไม่ได้คุยกันแล้ว หรือคุณตัดสินใจว่าพอคุณดีขึ้นปุ๊บ คุณตัดสินใจจะ move on แล้วคุณบล็อกเขาเลย แบบนี้ทำให้เขาอ่ะค่อนข้างที่จะติดต่อกับคุณยาก และเขาอาจจะต้องหาวิธีอย่างเช่น โอเค คุยไม่ได้ก็มาเจอไปเลยละกัน มาดักเจอ มารอเจอ หรือ มานัดเจอหรือใดๆก็ตามแต่นะคะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้เจอคุณ ทีนี้ขอดูคำแนะนำของชาวกันหน่อยสิ เอาล่ะ ช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะเอ่อแอนมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ ถ้าอยากจะกลับมา ให้โอกาสกันอีกสักครั้งมันเป็นโอกาสที่แอนมองว่าโอเค แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ยังไม่อยากจะให้คุณ ยังไม่อยากตัดสินใจว่าอ่ะไม่ไม่ได้ชี้นำว่าคุณจะต้องเลือกหรือปฏิเสธ เอาอย่างนี้ดีกว่า โอกาสในครั้งนี้มันอยู่ในมือคุณแล้วล่ะแอนคิดว่าการกลับมาครั้งนี้เขายอมยอมทุกอย่างละอยู่ที่คุณจะตัดสินใจ ทีนี้อยู่ที่ชาวกันนะคะ ว่าอยากจะกลับไปหาเขาไหม คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี่ยคุณสองคนรู้ดีที่สุดเนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันมันหลายรอบหรือว่ามันเต็มที่แล้วจริงๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรู้สึกว่าไม่เหลือโอกาสที่จะให้เขาแล้ว แล้วคุณอยากจะก้าวต่อไปนะคะ ทั้งคุณและเขาแอนมองว่าโอเค เขาพร้อมที่จะเข้าใจเหตุผลของคุณไม่โกรธไม่เกลียดนะคะ หรือถ้าตัวคุณรู้สึกว่าโอเค นี่มันอาจจะเป็นครั้งแรก หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถที่จะมองข้ามได้ หรือว่าอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็มาปรับความเข้าใจกัน มาพูดคุยกัน ทุกอย่างมันมันมันอยู่ใน มือของคุณ โอกาสมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณจะเอื้อมไปหยิบทางไหน คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้ หรือคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แบบตัวคนเดียวไม่มีเขา หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ไปกับเขานะคะ ทุกอย่างได้หมดนะ เอาเป็นว่า เอาใจช่วยให้คุณเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณนะมีความสุขมากที่สุด ก็แล้วกันนะคะ ยึดความสุขของคุณเป็นที่ตั้งในอันดับหนึ่งนะ ว่าเลือกในทางไหนก็ตามใจเราจะต้องเป็นสุขใจเราจะต้องโอเคนะคะ โอเค อย่าลืมว่ายังไงก็ดี นี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนั่นแหละเป็นดวงทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าชาวกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ